ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเจี๊ยบในรายวิชาประวัติศาสตร์ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนนั้น ให้นักเรียนเตรียมหนังสือประวัติศาสตร์ให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง อิทธิพลอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีผลต่อสังคมไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ประเทศไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปัจจุบันได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียและจีนมาตั้งแต่อดีต เช่น ศาสนา ภาษา อาหารในรูปแบบของงานศิลปะ เป็นต้นค่ะ ประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากอินเดียเป็นส่วนใหญ่ ทั้งในด้านศาสนา ศิลปะ ภาษา และวรรณกรรม ส่วนเวียดนามได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมมาจากจีน ทั้งในด้านภาษา ศิลปะ รูปแบบการปกครอง พระพุทธศาสนานิกายมหายาน ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง อิทธิพลของอารยธรรมจีนนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนพร้อมไหมคะ งั้นเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ อิทธิพลของอารยธรรมจีนที่ปรากฏในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีมานานมากแล้วค่ะ โดยได้รับผ่านการศึกษา การเผยแผ่ศาสนา การค้าขาย และการทูตในระบบบรรณาการค่ะ การรับอารยธรรมจีนของแต่ละอาณาจักรนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน เวียดนามได้รับอิทธิพลอารยธรรมจีนมากที่สุด เพราะอยู่ใกล้จีน และเคยถูกจีนปกครองนั่นเองค่ะ เช่น ภาษา รูปแบบสิ่งก่อสร้างแบบจีน ส่วนประเทศอื่นๆนะคะ เช่น ไทย เมียนมา กัมพูชา แม้จะรับอารยธรรมจีน แต่ก็ไม่ลึกซึ้งเท่าเวียดนามค่ะ ตัวอย่างอิทธิพลของอารยธรรมจีนในไทย และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ด้านค่ะ ด้านอักษรศาสตร์ ด้านการค้าขาย ด้านศาสนา ด้านศิลปวิทยาการ และด้านวิถีชีวิตค่ะ ด้านที่ 1 นะคะ ด้านอักษรศาสตร์ค่ะ วรรณกรรมจีนที่แพร่หลายในดินแดนนี้ เช่น สามก๊ก และไซอิ๋ว เป็นต้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสามก๊กและไซอิ๋วนะคะ ก็ล้วนเป็นที่นิยมสูงสุดค่ะ เพราะมีการทำเป็นภาพยนตร์ ละคร หรือแอนิเมชันค่ะ ส่วนทั้งมีการใช้ภาษาจีนปะปนในภาษาไทย และบางคำนะคะ ได้ใช้คำทับศัพท์เป็นภาษาจีนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างคำแรกนะคะ คือคำว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เป็นอาหารนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมจีนเหมือนกันค่ะ เชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ น่าจะเป็นเมนูโปรดของนักเรียนหลายๆคนรวมถึงตัวคุณครูด้วยค่ะ คำที่สองนะคะ คือคำว่าตะหลิวค่ะ หน้าตาคุ้นๆไหมคะนักเรียน ตะหลิวนะคะ ก็คือเครื่องครัวเครื่องใช้ในห้องครัวนั่นเองค่ะ ใช้สำหรับทำอาหารนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ คือคำว่าเก้าอี้ค่ะ เชื่อว่าในแต่ละบ้านนะคะ น่าจะมีเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เนี่ยก็เป็นคำที่ได้รับมาจากอารยธรรมของจีนเช่นเดียวกันค่ะ ด้านที่2นะคะ คือด้านการค้าขายและการเดินเรือค่ะ ชาวจีนมีความสามารถทางด้านการค้าและการเดินเรือ ประกอบกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความต้องการค้าขายกับจีน จึงพยายามปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของจีน เพื่อผลประโยชน์ด้านการค้าระหว่างประเทศค่ะ ดังนั้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้อาศัยชาวจีนทำหน้าที่เดินเรือ ใช้วิธีการเดินเรือแบบจีน ว่าจ้างพ่อค้าชาวจีนเข้ามารับราชการในราชสำนัก เพื่อทำหน้าที่ดูแลการค้าค่ะ อีกทั้งยังรับระบบมาตราชั่ง ตวง วัด และการนำลูกคิดจากจีนมาใช้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ ด้านที่3นะคะ คือด้านศาสนาค่ะ พระพุทธศาสนานิกายมหายานแบบจีน และวัฒนธรรมจีนได้มีการเผยแผ่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านชาวจีนที่เข้ามาค้าขาย และอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานค่ะ จึงทำให้เกิดประเพณีการไหว้เจ้า เนื่องในวันสำคัญค่ะ ไหว้บรรพบุรุษ ประเพณีการกินเจ และวันตรุษจีนอีกด้วยค่ะ ด้านที่4นะคะ ก็คือด้านศิลปวิทยาการค่ะ เวียดนามได้รับรูปแบบสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมจากจีน ส่วนไทยนะคะ ได้รับอิทธิพลจากงานด้านจิตรกรรม และการทำเครื่องปั้นดินเผาจากจีน เช่น ภาพจิตรกรรมฝาผนัง วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีภาพเขียนรูปศิลปินหรือนักรบ การแต่งหน้าแต่งกายแบบชาวจีน มีอักษรภาษาจีนเขียนกำกับไว้ด้วย เป็นต้นค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านที่ 5 ค่ะ ด้านวิถีชีวิตค่ะ วัฒนธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่ไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับมาจากจีนนะคะ เช่น การทำอาหารแบบผัด การใช้กระทะ การใช้น้ำมัน การใช้ตะเกียบค่ะ และการดื่มน้ำชา การใช้โต๊ะ เก้าอี้ เตียง หรือการใช้กระดาษค่ะ